จ้า
ฝากเป็นธุระให้แม่รองให้หน่อย ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ แกไหว้วานลุงมนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่พอดีลุงมนไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่วันนี้มาแกก็เลย โทรมาอีกรอบนะลุงมน เดี๋ยวหนูไม่สะดวกเดี๋ยวหนูไหว้วานลุงมนทำภารกิจให้หน่อยนะ หนูอยากจะ ให้ของขวัญปีใหม่ไทยคือวันสงกรานต์
คือเมื่อคืนนี่เมมเข้ามาอยู่ค่ะ
บ่
จ้ะ
พี่ลิ้นหน้าเนาะ
จ้า
บอกว่าเดี๋ยวจะให้
ยายก็งงอะไรวะเดี๋ยวลอตเตอรี่ก็ให้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ บอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์มา ให้แม่รอง วันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าคืออะไรนะครับ เป็นปึกเลย
เอ้ย
ทับเฮ็ดหน้าดีใจดู
ก็ยังไม่ได้เห็นนะมันจริงหรือเปล่า
เอาจริงอยู่เบิ้ง
ขี้ตัว
เบิ้งเป็นปึกเลยเนี่ย
ผมเชื่อหรอกเจ้าของตลกกับค่อยตลอด
แล้วรอบนี้เสื้อปะ นี่นะครับแอนโอ้โห
โอ้น่านเห็นไหม ค่อยว่าแล้ว
นี่นะครับ 1,000 บาทนะครับ
1,000 บาทนะคะแม่ลองได้รับแล้วจาก
พี่ลินนานะครับ
พี่ลินาอยู่
อยู่เมืองไทยครับนี่แหละครับอยู่ดินแดงนะครับ
เมืองไทยค่ะวันนี้ก็วันปีใหม่ไทยเนาะค่ะเนาะ
ใช่ครับ
ยายก็ขอ ให้ลูกลินา
ครับ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ ในครอบครัวก็ขอให้มีเงินให้มีทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าหลั่งไหล มีทองเป็นแท่งๆมีบ้านมีรถมีที่ดินลูกหลานก็ตุ้มโฮม ฮักแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆทั้ง เป็นเศรษฐีทั้งชาตินี้และชาติหน้าแล้วก็ขอบคุณลุงมนที่นำสะพานบุญัมาให้คุณแม่รองคนนี้นะคะแล้วก็ปีใหม่ไทยขอให้ลูก
ครับ ขอบคุณคร บ ครับผม ครับ
ขอให้ท่านชายใหญ่จงมีแต่ความสุขขาย
ครับผม
อะไรก็ขอให้มันปัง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 ขายให้หมดแผงแล้วก็จะได้กลับบ้านค่ะ
โอ้สาธุสาธุ ครับสา
ไปหาฉลองกับลูกกับเมียไปจะค่ะ
ธุครับครับโอ้ยขนลุกเลยครับโอ้ลุงมนขนลุกเลยได้พรปีใหม่คนแรกเลยนะครับ ได้พรคนแรกเลยนะลุงมนโอ้โหมาถึงบ้านแล้วได้พรด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับก็คือ
แต่ลุงมนก็เป็นตั้งแต่คบกับยายมานี่ก็ลุงมนก็ เป็นคนดีสำหรับในสายตาของยายนะ
เป็นคนดีใช่ไหม ครับ
ไม่เคยที่จะทะเลาะเบาะแว้งกัน
ไม่เคย
ไม่เคยแต่ก็แปลกนะไอ้คนที่เข้ามาใหม่ทำไมเขารู้นิสัยใจคอดียายจังเลย
เนาะ
เจ้านี่มาก่อนเขา
อืม
ถ้าสมมุติว่าก่อนนี้ต้องทะเลาะกันได้
ใช่
เพราะรู้นิสัยกันเนาะ
ครับ
แล้วก็แปลกว่ะคงใส่มันเป็นอันสัมภเวสีที่จะมาอัน
ขอส่วนบุญ
อะไรนะมาขอส่วนบุญยาย เพราะวันนี้สัมภเวสีคนนั้นยายก็จะให้พรเด้อขอให้ชีวิตเจ้านะเจริญรุ่งเรืองเจ้าคิดสิ่งใดกับค่อยก็ขอให้เข้าไป ในชีวิตของเจ้าเหมือนเดิมนะพระเจ้าค่ะ
มื้อนี้วันปีใหม่เฮา
ก็นี่ไงให้พรเขาแล้ว
ให้พรแล้วบ่เฮาต้องเว้าได้อันนี้เฮาบ่จะไปซีเรียสครับ
ก็ให้พรเขาแล้วค่ะ เนาะถ้าเขาคิดแบบไหนเราไม่ดีก็ขอให้ เข้าไป หาสู่ของเขาค่ะเพราะเราไม่รับรู้ในจุดนี้
ครับ ก็คือผู้ใดสิเป็นหยังก็สร้างมันเถอะแม่นบ่ขอแต่ว่าเฮาฮู้กันพอ
ก็ ขอให้อันจงมีแต่ความสุขความเจริญต่อไปนะคะคุณคะคนคนนั้นนะคะ
นี่ ลุงรู้จัก ถ้าให้เป็นแบบเป็นการเป็นงานจริง ก็เพิ่งรู้จักตอนที่เกิดเหตุ แต่ช่วงนั้นน่ะลุงมานี่นานแล้วนะครับลุงแค่ผ่านไปผ่านมาเฉยแต่ได้คุยกันเป็นกิจจลักษณะก็คือ คุยน่าจะช่วงเกิดเหตุแล้วเนาะ นั่นแหละครับที่เป็นกิจจลักษณะนอกนั้นก็ผ่านไปผ่านมาเฉยครับ
แต่ว่าก็ลุงมนก็มาขายลอตเตอรี่ตั้งแต่บ้านลุงพลยังไม่สร้างเด้อ
ใช่
ตั้งแต่ทางนี้น่ะฝ่ายทางนี้น่ะ ยังไม่มีอะไรเลยนะ
วันที่ 12ผมได้วิ่งตามพระอยู่นะ ผมวิ่งแผงลอตเตอรี่วิ่งตามพระอยู่ที่พระบอกว่าตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้ววันนี้นะลุงพลไปยัง
ยังว่าไปเจ้าจะไปแกจะบอกจะไปวัดอยู่
ไปวัดโกตูมเขาทำบุญ เจ้าก็ไปขายนู่นน่ะ
ก็ว่าจะไปนู่นแหละ ก็เดี๋ยวเอาขอบคุณ FC รอบหนึ่งแล้วก็อวยพรปีใหม่ด้วย
ขอให้ คนที่
ลินดา
คุณลินดานี่นะ
ลินา
ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่หยิบยื่นให้ยายรองวันนี้ก็ขอให้ส่วนบุญที่เจ้าหยิบยื่นให้ยายวันนี้ก็กลับเข้าไปสู่เจ้า30 40 50 ล้านแล้วก็ขอให้ FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทยจงมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าทุกคู่ทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนด้วยพระเจ้าค่ะ
ครับสาธุนะครับนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยลุงมนก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับขอให้ FC ทุกคนไม่ว่า FC ใครก็แล้วแต่ลุงพลป้าแตนยายจำลองหรือแม้กระทั่งของลุงมนเอง
ค่ะ
ก็คือขอให้มีความสุขทุกคนนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ
ค่ะ ให้ จ้าคิด
พบพานแต่สิ่งดีๆรักกันดุจยังญาติมิตรนะครับ
ค่ะ
เราจะไม่จงเกลียดจงชังกันนะครับ
ค่ะ
ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายนะครับง่ายไปหมดนะครับอุปสรรคของชีวิตก็อย่าให้มันมีนะครับ ไงก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับคลิปนี้ขอแค่นี้
ค่ะ ขอสวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะรวยรวยรวยกันทุกคนนะคะทั่วหน้ารวมทั้งลุงมนด้วยขอให้ลุงมนขายลอตเตอรี่ให้หมดแผงเลยนะคะวันนี้ค่ะ
ครับผม ครับปังปัง นะครับโอเค ครับ ครับครับครับ โอเคนะครับโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ
โชคดีไม่มีหนี้ไม่มีสิน
ไป
ขอขอบคุณลุงมนค่ะ
สิไปบุญบ่